สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีสแกนนะครับ ของ ICOM ไอ ซี วี แปดห้า ที นะครับเป็นตัวนี้นะครับ วิธีสแกนมันก็ไม่ยากนะครับ การสแกนนะครับมันก็จะมีอยู่ สอง แบบด้วยกันก็คือ หนึ่ง ในโหมด วี เอฟ โอ แบบนี้นะครับ สอง การในโหมด Memory นะครับ Memory แบบนี้นะครับ แบบแบบนี้นะครับในโหมดช่อง Memory นะครับ มันมี สอง แบบด้วยกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นสแกนในโหมด วี เอฟ โอ กันก่อนนะครับอ่ะกดเคลียร์นะครับตัวนี้นะครับให้ เอ็ม อาร์ มันหายนะครับ วิธีสแกนนะครับให้กดฟังก์ชันกดเลขห้านะครับอ่ะทำพร้อมกันนะครับ ฟังก์ชัน เลขห้าครับปุ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันจะสแกนเห็นไหมครับอ่าพอเจอความถี่แล้วมันก็จะหยุด หยุดแล้วก็จะวิ่งต่อนะครับ หยุดสแกนนะครับ ให้ท่านกด พี ที ที หนึ่งทีนะครับ ปุ๊บอ่าแบบนี้นะครับอ่านี่ก็คือ อ่าวิธีสแกนในโหมด วี เอฟ โอ นะครับ ต่อไปสแกนในโหมด Memory นะครับ ให้กด เอ็ม อาร์ ตัวนี้ครับปุ๊บ อ่าช่อง Memory มันจะขึ้นมานะครับ ตัวนี้อ่าผมบันทึกไว้ทั้งหมด อ่าเก้าช่องนะครับอ่าเก้าช่องนะครับเก้าช่องนะครับ วิธีสแกนก็ทำเหมือนเดิมครับ กดฟังก์ชันกดเลขห้านะครับอ้าวกดฟังก์ชันเลขห้านะครับเอา ทำพร้อมกันนะครับ ฟังก์ชันเลขห้าปุ๊บ
ศูนย์หนึ่งห้าการช่วยเหลือนำยี่สิบห้า
อ่าเห็นไหมครับ อ่าเจอความถี่มันก็จะหยุด
รพวิมุตเทพธารินเทพ
อ่า จุ๊บเห็นไหมครับ จุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อเห็นไหมครับอ่า อ่าเนี่ยครับ วิธีสแกนในโหมด Memory นะครับ อ่า เดี๋ยวนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองตัววอตัวนี้เข้านะครับ อันนี้มันยังไม่มีสัญญาณเข้า เมื่อกี้มีสัญญาณเข้า test test หนึ่งสองสามอ่า นี่เห็นไหมครับ พอ เจอความถี่มันก็จะหยุด หยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า หยุดสแกนนะครับ มันก็จะ กดปุ่ม พี ที ที ครับปุ๊บ อันนี้มันจะวิ่งทั้งหมด เก้า ช่องนะครับ ตัวนี้ อ่า มันจะวิ่งทั้งหมด เก้า ช่องนะครับ เพราะว่าเราสแกน เก้า ช่องนะครับทีนี้ถ้าเราเลือกสแกนนะครับอ่ะผมสมมุติจะเอา อ่าสองสี่หกนะครับสองสี่หกนี้ผมไม่สแกนนะครับอ่ะก็คือไม่เอาสแกน อ่ะก็คือเป็น skip ข้ามนั่นเองนะครับอ่ะวิธีทำเลือกช่องที่จะไม่สแกนขึ้นมาครับแบบนี้อ่ะช่องที่สองนี่คือไม่เอานะครับ ก็คือกดฟังก์ชัน อ่ะกดเลขหกนะครับฟังก์ชัน เลขหกครับปุ๊บอ่ะสังเกต skip มันจะขึ้นบนหัวเลขสองเห็นไหมครับอ่ะแล้วก็กดลูกศรไป ช่องที่สี่นี่ก็ไม่เอานะครับ ฟังก์ชัน เลขหกครับปุ๊บ ช่องที่หกนะครับ ช่องที่หกช่องที่หกก็ไม่เอาครับฟังก์ชันแล้วก็ skip ครับปุ๊บ นะครับ ทีนี้ เรามาสแกนสอง สี่ หกมันก็คือจะข้ามไปเลยนะครับอ่ะเรามาสแกนใหม่นะครับ ฟังก์ชันเลขห้านะครับปุ๊บอ่ะเห็นไหมครับสอง สี่ หกออกไปเลยเห็นไหมครับอ่ะสอง สี่ หกออกไปเลย เนี่ยก็มีช่องที่หนึ่งครับ เดี๋ยวช่องที่หนึ่งจะวอเข้ามา Test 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 เห็นไหมครับอ่าได้เลยนะครับ อ่าหยุดแล้วมันก็จะวิ่งต่อเห็นไหมครับ อ่า เมื่อกี้มีสัญญาณเข้ามานะครับเมื่อกี้ ลองดูอีกสักพักหนึ่งนะครับมีสัญญาณเข้าไหม อ่าก็คือยังไม่มีสัญญาณเข้านะครับหยุดสแกนนะครับก็ให้กด พี ที ที หนึ่งทีนะครับปุ๊บ อ่าก็คือเรียบร้อยนะครับวิธีสแกน มันก็ไม่ยากนะครับอ่ะลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ